ที่นับถือหลวงพี่เพราะว่าเรามาสักแล้วก็ อธิษฐานได้ผลแล้วก็ ทุกอย่างดีขึ้นหมด
กับหลวงพี่ถึงได้นับถือมากเลยตอนนี้
ประสบการณ์นะครับแคล้วคลาด
อืม
แคล้วคลาดเมตตา
อืม
เป็นมหานิยมค้าขายเงี้ย
บูชาอะไรของหลวงพี่ถึงมั่นใจว่าที่
ผมเหรอผมก็ใช้อยู่เหรียญ
ครับตอนนี้นะครับก็เข้าอยู่สู่ช่องจ้าสุมาอี้นะครับวันนี้ก็ยังอยู่ที่วัดจอมเกตนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพามาพบกับศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพี่เลี้ยงนะครับซึ่งผมได้มีโอกาส พบเจอกับลูกศิษย์ท่านนี้ท่านมานานและวันนี้ก็จะถือเป็นโอกาสดีนะครับจะได้มีโอกาสได้พูดคุยกับ ลูกศิษย์ของหลวงพี่เลี้ยงท่านนี้นะครับก็สวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับพี่จ้า
ช่วยแนะนำตัวหน่อยแล้วกันครับผม
สวัสดีครับผมชื่อก๊อฟครับเป็นลูกศิษย์หลวงพี่เลี้ยงอยู่ที่วัดจอมเกตครับ
หรือว่าเขาเรียกกันว่าก๊อฟไผ่ล้อม
ครับ
อ่าชื่อก๊อฟไผ่ล้อมมีที่มาที่ไปยังไง
สมัยก่อนผมอยู่กับหลวงพ่อเอียดครับ
อ๋อหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมอ่าก็
ที่วัดไผ่ล้อมแล้วก็ไปเจอหลวงพี่ที่วัดไผ่ล้อม
อ๋อ
ก็เลย มาเป็นลูกศิษย์หลวงพี่ด้วย
อืม เห็นที่มาที่ไปทำไมถึงนับถือหลวงพี่เลี้ยงเพราะอะไร
ที่นับถือหลวงพี่เพราะว่าเรามาสัก
อืม
มาสักที่นี่แล้วก็ อธิษฐานได้ผล
อืม
ได้ผล แล้วก็ ทุกอย่างดีขึ้นหมด
อืม
ดีขึ้นครับ
กี่ปีแล้วพอจะบอกได้ไหมครับผม
กี่ปีผมอยู่กับหลวงพี่มาน่าจะสิบสี่ปีแล้วครับ
โอ้โหสิบสี่ปีก็ถือว่า ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะพอหลวงพี่ยี่สิบกว่าพรรษานะในสิบสี่ปีก็
ใช่ ครับ
เป็นลูกศิษย์ตั้งแต่สำนักเดิมเลยไหมเนี่ยสำนักริมตรงนู้นเลยไหม
ผมมาไม่ทันกระต๊อบ
อ๋อ มาไม่ทันกระต๊อบนะ
ใช่
แต่ก็ถือว่าน่าจะเป็นแถวหน้าๆของพี่เลยอืมอย่างนี้ก็ต้องมีประสบการณ์กับหลวงพี่มามากมายเลยสิครับว่าถึงได้มา
ครับ หลายอย่างครับ
ออกจากหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมก็อยู่กับหลวงพี่เลยอืมลองเกริ่นหน่อยได้ไหมว่ามีประสบการณ์อะไรกับหลวงพี่ถึงได้นับถือมากเลยตอนนี้
ครับ ประสบการณ์นะครับแคล้วคลาด
อืม
แคล้วคลาดเมตตา
อืม
เป็นมหานิยมค้าขายเงี้ยขอใช้วัตถุมงคลแล้วก็อธิษฐานถึงครูบาอาจารย์ให้ท่านช่วยครับ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าผมกับก๊อฟเนี่ยผมเคยเจอมานานนะเป็นสิบอ่า
ตั้งแต่เล็กครับ
แต่ที่สิ่งที่เห็นเลยคือการเปลี่ยนแปลง นะครับว่าเมื่อก่อนนี่
ครับ
มีฐานะที่ดีขึ้นนะอันนี้ต้องต้องพูดก่อน
ใช่เมื่อก่อนขับแค่มอไซค์ครับมีมอไซค์
ครับผม ตอนปีนี้ออกรถสองคันเลยนะ ไปรู้สึกหลวงพี่เลี้ยงออกนะตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเพราะว่า
ดีขึ้นครับ
บูชาอะไรของหลวงพี่ถึงมั่นใจว่าที่
ผมเหรอผมก็ใช้อยู่เหรียญ เหรียญเหนือดวงโคตรเฮง
อืม
แล้วก็หลายๆอย่างรูปหล่ออะไรเงี้ยห้อยอยู่ข้างใน
คือว่า นับถือหลวงพี่เลี้ยงมากเลยว่าชีวิตดีขึ้นก็เพราะหลวงพี่เลี้ยงเลย
ใช่มีวันนี้เพราะบารมีหลวงพี่เลยบอกเลยครับ
อืมนี่คือโลโก้เลยนะมีสักศึกอะไรชื่อหลวงพี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีมีแต่สักรูปพี่ไว้ที่แขน
สักรูปหลวงพี่ไว้ที่แขนเลยคือดูศรัทธาขนาดไหนนะครับสักหลวงพี่คนอื่นสักยันต์นะนี่สักหน้าหลวงพี่ไว้ที่แขนเลย
สักหน้าหลวงพี่ไว้ที่แขนนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอดูกันนะครับแล้วก็เมื่อกี้นะครับเรา เราได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์หลวงพี่เลี้ยงไป ซึ่งเราก็จะ หลวงพี่แกก็เป็นพระนะพูดได้บ้างไม่ได้บ้างในบางเรื่องเราลอง
ครับ
อยู่ที่นี่มานานนะสิบกว่าปีเนี่ยลองเล่าเหตุการณ์นะว่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยที่มีประสบการณ์ อะไรกันบ้างที่ว่าเราได้เห็นเห็นกัน
ประสบการณ์ที่เห็นเนี่ย รอดอุบัติเหตุเป็น รถคว่ำอะไรเงี้ยก็ตัวก็ไม่เป็นไร
อืม
แล้วก็ จากดวงไม่ดีมาอาบน้ำมนต์มาลงนะอะไรเนี้ยกลับไปชีวิตก็ดีขึ้น
อืม
เคยจากหมดตัวไม่เหลืออะไรเลยทุกวันนี้ก็กลับมามีเหมือนเดิม
แล้วหลวงพี่เขาอาบน้ำมนต์เนี่ยว่าถอนคุณไสยถอนของด้วยเหรอเห็นมีคนมาอาบน้ำมนต์กับหลวงพี่กันเนี่ย
บางบางบางคนเขาก็โดนมาครับ
อืมประมาณว่า
ใช่
ก็มาให้หลวงพี่เป็นที่พึ่งก็แต่ว่าหลวงพี่ไม่ได้ทำเป็นอะไรเขาเรียกนะอ่ะจิตจลักษณะเลยนะแต่ว่าก็ช่วยเหลือนะครับเรื่อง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 
ให้พี่ ช่วย ใช่ใช่
อะไรถอดถอนมนต์ดำคุณไสยอะไรพวกนี้นะก็ต้องต้องบอกเอาไว้ก่อนแต่ว่าเห็นมีคนมาอาบน้ำมนต์แล้วหลวงพี่เขาจะอาบวันไหนช่วงไหนอะไรยังไง่
อา ต้องจะอาบน้ำมนต์ต้องโทรนัดก่อนครับเพราะว่าหลวงพี่มีกิจนิมนต์เยอะกิจนิมนต์เยอะต้องต้องโทรเข้ามาถามที่ที่วัดก่อน
ต้องอืม อืม อ๋อ
ว่าวันนี้หลวงพี่อยู่ไหมถ้าอยู่ก็โทรนัดไว้ว่ามากี่คนหลวงพี่จะได้ทำรอไว้
ต้องทำน้ำมนต์รอกันไปเลยนะ
ใช่เพราะว่าแขกเยอะบางวันแขกเยอะ
อืมต้องทำน้ำมนต์รอกันเลยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาทำกันสดๆต้องทำเสกกันไว้เป็นวันเลย
ก็ทำไว้รอจะได้ไม่ต้องมาถึงได้อาบเลย
อืม แล้วในน้ำมนต์เนี่ยมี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 ความพิเศษยังไงคนเขาถึง นิยมมาให้หลวงพี่อาบมากผมเห็นวัยรุ่นอยุธยาต่างจังหวัดนี่มา
ที่เขามาอาบกันแล้วนะครับเขาก็
เห็น
ดีขึ้น
อือฮึ
จากที่ ติดขัดอะไรก็
อืม
ดีขึ้นมีประสบการณ์ต่างๆ
อืม
หลายเรื่องครับ
ครับผมผมเห็นว่าเครื่องเครื่องอะไรเครื่องครูเครื่องคายของของพี่นี่มีเยอะนะทั้งอ่าฝักส้มปล่อยมะกรูดอะไรเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับถึงว่าต้อง
ใช่ ใช่
คนถึงนิยมนิยมมาอาบเพราะว่าผมเห็น
ครับ
อินฟูของรายการ YouTube หลายท่านก็มาอาบเป็นพวกอะไรแม่ค้าออนไลน์ก็มาอาบมาให้อาบ
ใช่ใช่เยอะพวกแม่ค้าออนไลน์พวกทำงานกลางคืน
อืมวันนั้นผมได้มีโอกาสได้ทราบว่าจากคุณก๊อฟได้เล่าให้ฟังว่า วัตถุมงคลหลวงพี่เนี่ยที่ได้สัมภาษณ์แล้วเบอร์หนึ่งของหลวงพี่เลยคงหนีไม่พ้นเรื่อง
เฉลียวเพชรเจ็ดตาครับ
เฉลียวเพชรเจ็ดตา ได้มีได้ทราบว่าหลวงพี่เนี่ยก็ นอกจากอะไรเป็นการป้องกันภัยต่างๆแล้วด้วยการคุณไสยอาถรรพ์มนต์ดำด้วยที่ว่าหลวงพี่ได้มีโอกาสไปพุทธาภิเษกวัตถุมงคลจังหวัดหนึ่งทางทางภาคภาคหนึ่งแล้วกันไม่ขอเอ่ยจังหวัดนะไม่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 เอ่ยพิธีกรรมนะครับได้ว่าหลวงพี่ได้ไปโดนลองวิชานะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำอันตรายได้ปรากฏว่ามีพระรูปอื่นรับไปแทน
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับนะครับซึ่งคุณก๊อฟไปด้วยหรือเปล่าพิธีไม่ได้ไปแต่ว่าได้ทราบข่าวเรื่องนี้นะครับ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปครับ ได้ทราบข่าวเพราะว่าหลวงพี่องค์ที่
ไปด้วย
โดนมาเล่าให้ฟัง
นะว่าไปพิธีเดียวกันปรากฏว่า หลวงพี่เลี้ยงก็บอกว่าที่ รอดปลอดภัยมาก็น่าจะ
แคล้วคลาดครับ
แคล้วคลาดนะครับแคล้วคลาดด้วยแล้วก็น่าจะ ไหนๆเขาจะทำคงน่าจะทำหลาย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 รูปนะครับแต่ว่าหลวงพี่ท่านก็
ครับ
สหธรรมิกที่ไปด้วยกันรู้สึกกลับมานี่ก็ มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยไปนะ
เจ็บไข้ได้ป่วยน็อกเลยครับ
น็อกไปเลยนะ
น็อกต้องอาบน้ำมนต์ต้องทำหลายอย่าง
แต่ ทั้งไปไปหาอันนี้ต้องบอกว่าไปไปการแม้ว่าไปโดนเรื่องคุณไสยมนต์ดำมาจริงๆนะครับเพราะว่าหลวงพี่องค์นั้นได้มีการไปรักษาพยาบาลทางแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็ไม่หาย
ก็ไม่หาย
ก็อาบน้ำมนต์
อาบน้ำมนต์
อาบน้ำมนต์ทำเรื่องของไสยศาสตร์ถึงหายถึงได้รู้ว่าไปโดนไปโดนน่าจะไปโดนเรื่องที่มองไม่เห็นแล้ว
ไสยศาสตร์ ไม่โดน มองไม่เห็นสิ่งที่มองไม่เห็นครับ
มองไม่เห็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับหลวงพี่แกก็เลยบอกว่าที่ที่รอดมาได้ก็เนี่ยแหละเพราะหลวงพี่แกพกติดตัวประจำนะครับแล้วก็มีเครื่องรางต่างๆของส่วนตัวหลวงพี่ที่ท่านทำนะแต่ที่ท่านมั่นใจคือเฉลวเพชรเจ็ดตาเนี่ยที่ท่านไปประสบพบเจอมานะครับแต่เรื่องบางเรื่องอันนี้เราไม่สามารถเจาะลึกไปได้เพราะว่า มันเป็น
พวก
ละเอียดอ่อน
ลูกเด็กเล็กแดงหลวงพี่แจกให้ห้อยหมดพวกเนี้ย
อืมนี่คือของของ
ของของดีที่นี่เลย
นะครับก็คือว่าบอกได้เลยว่าหลวงพี่นี่คือเรียกว่าเป็นเจ้าตำรับเจ้าตำรับนะครับเฉลวเพชรเจ็ดตานะครับเรื่องวัตถุมงคลของหลวงพี่ที่ว่า
ครับ
อ่าขึ้นชื่อของเลยนะครับว่าว่ามาวัดจอมเกตเนี่ยจะต้องพกอันนี้เลยนะครับผมแล้วที่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วต้องคุยเลยครับว่าตอนนั้นผมเห็น วัตถุมงคลเนี่ยของทุกคนต้องพูดถึงเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกเนี่ยผมเห็น
อ่าฮะ
นักแข่งรถชื่อดังของประเทศไทย
พี่พี่บอลบอลบุ๊ก
พูดได้ใช่ไหม
บอกพูดได้พี่บอลบุ๊ก
พูดชื่อได้นะครับเขาเรียกอะไรนะเสือร้าย
เสือร้ายเมืองสุพรรณ
เสือร้ายเมืองสุพรรณที่ว่ารถ
รถหน้ายาว
รถหน้ายาวมีอุบัติเหตุนะครับมีเหรียญ
รุ่นแรก
รุ่นแรกเนื้ออะไรนะ
เนื้อนวะเหรียญเดียว
เนื้อนวะนะครับวันนั้น ภาพนี้ยังมีในคลิปวิดีโอต่างๆนะไปหาดูได้นะครับว่าที่ที่
ใช่ใช่พี่พี่บอลบุ๊กลงไว้หน้าเฟซเขาครับ
ลงหน้าเฟซตัวเองด้วยนะครับว่ามีเหรียญหลวงพี่เลี้ยงเหรียญเดียวนะครับที่ว่ารถอุปสบอุบัติเหตุที่ว่ารถแข่งนะครับความเร็วมากกว่ารถปกติแน่นอน
หน้าเฟซตัวเอง เหรียญเดียว
ปรากฏว่าปลอดไม่เป็นไรเลยรู้สึกว่าคอเคล็ดนิดหน่อย
ไม่เป็นไรเลย นิดนึงนิดเดียว
คอเคล็ดนะครับซึ่งทุกคนนี่ต้องต้องตัง
ใครเห็นก็ว่าไม่รอด
ไม่รอด นะครับก็มีเหรียญรุ่นแรกหลวงพี่เลี้ยงเหรียญรุ่นนี้นี่มีจำนวนการสร้างมีกี่เนื้อพอจะทราบไหมครับ
มีเนื้อทองคำ
อืม
มีเนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อทองแดง
อืมสร้างปีอะไรครับผม
สร้างปีห้าเจ็ดครับ
ปีห้าห้าเจ็ด สร้างปีสิบปีแล้วนะสิบปีแล้ว
ครับ เสกหนึ่งไตรมาสครับ
เสกหนึ่งไตรมาสนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพี่เลี้ยงนะครับก็ สวยงามนะครับด้านหลังนี่เป็นยันอะไรครับผม พอจะทราบไหมครับ
ทุกด้านเลยครับครบทุกทุกด้านเลย
อ๋อเพราะมันมียันล้อมยันตรงกลางเต็มไปหมดเลยนะครับอืม
ใช่ใช่ครับ ครับ
ตอนนี้โอ้นี่มีจานด้วยนะครับเหรียญเหรียญตรงนี้ทองคำซึ่งประสบการณ์นี่ มีหลายๆอันแหละแต่ว่าที่มีภาพประกอบเลยก็ที่ของไปดูหน้าเฟซ ของคุณบอลบุ๊กแล้วกันนะครับผมก็ไม่มีเฟซกันหรอกนะ
ครับ
นักแข่งรถชื่อดังนะครับของในประเทศไทยนะครับแข่งตอนนี้ รู้สึกว่า ให้นับถือหลวงพี่มากนะเวลาแข่งรถอะไรก็ให้
นับถือหลวงพี่ ก่อนจะไปแข่ง ก็เอามาให้หลวงพี่เจิม
อืมให้ไปพรมน้ำมนต์ให้อะไร
ผมน้ำมนต์
นะให้ไปพรมน้ำมนต์เมื่อนี้ล่าสุดเพิ่งจะไปมาเมื่อวานวะเมื่อวานไปพรมน้ำมนต์มาไปพรมน้ำมนต์
เมื่อวานเมื่อวาน แต่ผมน้ำมนต์ให้
นี่นอก อะไรเขาเรียกนะเคล็ดลับความแรงเคล็ดลับความแรงรถของบอลบุ๊ก
เป็นความเชื่อความศรัทธาครับ
เคล็ดลับความแรงของ อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับผมแล้วขยับมานะครับอันนี้
เหรียญรุ่นกตัญญูครับ
อ่าฮะ
อันนี้หลวงพี่ทำไว้ตั้งแต่ปีห้าเก้าเพิ่งมาออกเมื่อปีนี้ครับ
อืมอันนี้ก็ต้องดีกว่ารุ่นแรกนี่ครับเพราะเสกมาเก้าปี
เก้าปีครับเสกเก้าปีเก้าไตรมาสอะ
เก้าไตรมาสนะครับเรียกกตัญญู
ชื่อเหรียญกตัญญูเพราะว่าทำแจกวันเกิดแม่
อ๋อ
จะต่อโค้ดคำว่าแม่
อืม เลี้ยงนะครับแล้วก็ต่อคำว่า
แม่
แม่อ๋อเป็นภาษาขอมภาษาขอมว่าแม่นะครับเป็นเหรียญหันข้าง
เป็นภาษาขอมครับ กตัญญูชื่อเหรียญกตัญญู
กตัญญูนะครับเสก เก้าไตรมาส
เก้าไตรมาสตั้งแต่ปีห้าเก้าอ่ะ
เพิ่งจะออกให้บูชาปีนี้เลย
ปีนี้ครับ
ก็ยังมีให้บูชาอยู่ที่วัด
หมดแล้วครับ
อ้าวหมดแล้ว
ใช่
โอ้โหไวมากเลย
หมดแล้ว
สร้างเยอะไหมครับพอรุ่นนี้
เนื้อเงินสร้างร้อยสามสิบแปดเหรียญครับเนื้อทองคำสร้างสี่เหรียญอยู่กับ
อืม
แม่หลวงพี่
อ่าฮะ
แล้วก็หลวงพี่น้องหลวงพี่ น้องหลวงพี่สองคน
อ่า
แล้วก็ลูกศิษย์หลวงพี่คนหนึ่ง
อืม ก็คือตัวหลวงพี่ยัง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 บูชานะ
ใช่
หลวงพี่ยังบูชาเหรียญตัวเองเลยนะครับผมอัตหิอัตโนนาโถใช่ไหมหลวงพี่ก็ยังต้องบูชาเหรียญเหรียญรุ่นนี้นะเหรียญกตัญญูชื่อก็ดีนะครับชื่อชื่อชื่อกตัญญูแล้วก็
ครับ
สร้างในวาระสำคัญนะให้แม่ตัวเองแล้วก็
ใช่
เสกนานเสกนานกว่าทุกรุ่นเลยนะ
ใช่ครับ
ผมแอบทราบมาว่าหลวงพี่เอาไปเสกหลายที่ด้วยเหรอ
เอาไปไปมีงานที่ไหนก็ใส่ย่ามไปด้วยใส่ย่ามไปด้วยใส่ย่ามไปืด้วยครับ
อ มที่ว่าย่ามหนักๆก็ไอ้รุ่นนี้นะนะ
ใช่ใช่
อ๋อเห็นว่าหลวงพี่ย่ามตุงๆถึงว่าไม่เคยแจกอะไรใครเลยอ๋อขอไปเสก <laughs> อ๋อรุ่นนี้นี่เองต่อไปย่ามเบาแล้วครับผมนี่รุ่นนี้ลูกกตัญญูหมดไปอีกแล้ว
หมดครับ
หมดไปอีกแล้วนะครับแล้วเมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องเฉลยไปนี่ครับสิ่งหนึ่งที่มาเนี่ยไม่พลาดไม่ได้ จิ้งจก จิ้งจกสำหรับคนที่ไม่อยากสัก ก็
อ่าเอาไปพกติดตัวได้
อืมนี่นะครับ
พุทธคุณเหมือนกับสักเลยเหมือนกัน
นะครับเหมือนกันเหมือนกับสักเลยนะครับ
ครับถ้ากลัวเจ็บก็ไม่ต้องสักเอาไปใช้
มี จะมีจะมีเนื้ออะไรบ้างครับผม
มี เนื้องาช้าง
อืม
เนื้อไม้เนื้อโลหะ
อืมจะมีหลายวัสดุนะครับวัตถุดิบที่
ใช่ครับ
นำมาจัดสร้างนะครับพุทธคุณก็แตกต่างความอาถรรพ์ของของของ
ของเนื้อ
อ่าของเนื้อหานั้นนะอันนี้น่าจะเป็นพวกไม้งิ้วดำหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ไม้ไม้ไม้งิ้วดำครับ
ไม้งิ้วดำอันนี้งานะครับงางาช้างไม้งิ้วดำนะครับเป็นทางเมตตามหานิยมซึ่งศิษย์ที่นี่ก็จะ
ครับ
เน้นทางเมตตามหานิยมกันค้าขายนะครับเพราะดูแล้วเนี่ยนี่ครับอันนี้คือ
น้ำมันเจ็ดจันครับ
น้ำมันเจ็ดจันนะครับซึ่งที่เราได้สอบถามหลวงพี่ ไปว่า ท่านไปได้วิชานี้มาจาก เจ้าของตำรานะครับเจ้าของตำรามาให้เป็นกรณีพิเศษเลยในการสร้างนะครับเป็นน้ำมันเจ็ดจัน
ต้องเสกเจ็ดจัน
อ่าฮะเสกเจ็ดจันเป็นน้ำมันเจ็ดจันอันนี้ไว้พกติดตัวอธิษฐาน
ให้ผู้ติดตัวครับ
อืม ข้างในก็จะเป็นตะกรุดนะครับ
ข้างในจะเป็นตะกรุดสาริกาตาหวานครับ
อืมเป็นตะกรุดสาริกาตาหวานอันนี้ก็จะเป็นพกดีทางเมตตามหานิยม
เมตตามหานิยมครับ
อืม
อธิษฐานได้ตามปรารถนาครับ
อืม
ถ้าไม่เกินกรรมครับ
ครับผมอันนี้เราก็อธิษฐานว่าขอฟรี ไม่น่าจะเกินกรรม
ใช่
<laughs> เราก็จะได้แน่นอนนะครับผมและอันนี้คืออะไรครับผม
อันนี้คือน้ำมันเต่าครับ
อืมออกข้างในจะเป็นรูปเต่า
เป็นเต่าเรือนเนื้อไม้งิ้วแล้วก็มีตะกรุดเงินหนึ่งดอกครับ
เต่าเรือ ตะกรุดเงินนะครับ
เอาไว้ป้ายอธิษฐานป้ายทางคิ้วป้ายหน้าผาก
อืม
เป็นเมตตามหานิยมครับ
อืมของที่
ค้าขาย
อืมที่นี่ก็จะเน้นเมตตาอย่างเดียวเลยนะ
ที่นี่เน้นเมตตาแคล้วคลาดเป็นหลัก
ครับผมอันนี้ ของแท้ต้องยานัดหมอมีด้วยนะ <laughs> อันนี้คือเป็นตลับยานัดใส่เต่าเสกเป็นน้ำมันนะน้ำมัน
ใช่ ใส่ขวดยานัด
แล้วนี่รุ่นอะไรครับผมพี่ก๊อฟครับอันนี้
เหรียญโชคดีครับ
อืมชื่อดีนะ
เหรียญโชคดีเป็น
นี่ มีความพิเศษยังไงถึงแนะนำรุ่นรุ่นนี้
แนะนำรุ่นนี้เพราะว่า เป็นคำอวยพรของพี่ที่ว่าใครมากราบพี่หลวงพี่ชอบบอกว่าโชคดีโชคดีนะและข้างหลังเนี่ยที่ใส่แพะเนี่ยคือปีเกิดหลวงพี่ครับข้างหลังที่เป็นแพะคือปีเกิดหลวงพี่
โชค อื ม ครับ อ๋อ อืม
หลวงพี่เกิดปีแพะ
ครับ แล้วมีประสบการณ์อะไรเห็น
ประสบการณ์ก็โชคลาภแคล้วคลาด ครบเลยครับ
อืม เห็น
ครบ
เห็นที่ว่า
อยู่อยู่ที่เราอธิษฐานใช้
ชื่อก็ดีนะครับรุ่นโชคดีปัจจุบันมีให้บูชาไหมเนี่ย
โชคดี ที่วัดหมดแล้วครับ
หมดอีกแล้วนะครับ
ใช่
<laughs> แต่ละรุ่นนะหมดหมดนะลูกศิษย์ลูกหานี่
หมดครับทำน้อยครับไม่ได้ทำเยอะ
อืม ก็เหรียญรุ่นโชคดีทราบว่าก็มีประสบการณ์
ประสบการณ์ครับ
พร้อมกับเหรียญรุ่นแรกเลย
ใช่
ตอนนั้น คือที่ว่ามีเหรียญรุ่นแรกก็ที่ว่าแล้วก็รุ่นโชคดีด้วยก็เลยทำให้
ใช่ในในในสายรถรถซิ่ง
อืมก็เลยปรากฏว่า สนนราคาก็แพงขึ้นไปอีก
ก็ขยับขึ้นมา
ขยับขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ก็หายากนะครับก็ใครที่ไปพบเจอที่ไหนก็
หายากครับ เก็บได้เลย
เก็บได้นะครับเหรียญรุ่นนี้ชื่อก็ดีนะครับเหรียญโชคดีหลวงพี่เลี้ยงข้างหลังเป็นแพะนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเป็นแพะรับบาปเป็นอะไรจริงๆหลวงพี่การเกิดปีแพะให้เกิด
ท่านใช่แล้วก็เสกเป็นมหาลาภครับ
อืมเป็นแพะมหาลาภนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นแรกนะครับงั้นก็
ท่านเสกเป็นมหาลาภ
ฝากพี่ก๊อฟนะครับช่วยอบอกศรัทธาทางบ้านนะครับว่าอยากจะมาร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลเนี่ยจะของหลวงพี่เลี้ยงเนี่ยสามารถจะมาได้ยังไงติดต่อที่ไหน
ใครที่จะมาวัดนะครับติดต่อที่ Facebook จ่าอ้วนลมโชยนะครับหรือไม่งั้นก็ Facebook ผมนะครับชาติชายก๊อฟรังสิโยนะครับ
อืม
สอบถามได้นะครับมาทักมาสอบถามกันว่าวันนี้หลวงพี่อยู่ไหมจะได้ คุณจะได้มาไม่ไม่ต้องเสียเสียเที่ยว
อืม
ถามก่อนว่าวันนี้หลวงพี่อยู่ไหมถ้าอยู่ก็จะอาบน้ำมนต์จะอะไรก็นัดไว้หรือจะมาร่วมบุญสร้างองค์หลวงพ่อโสธรสร้างเจดีย์บูชาวัตถุมงคลที่วัด หรือทำบุญอะไรต่างๆ ทักมาสอบถามก่อนได้ครับ
อืมได้เลยนะครับใครที่อยากจะมาร่วมบุญนะครับก็ติดต่อพี่ก๊อฟยอมอา
ใช่
ไม่อ่าเขาเรียกอะไรเป็นสะพานบุญให้ได้
สะพานบุญให้ได้ครับ
สะพานบุญให้นะครับว่าใครที่สนใจวัตถุมงคลก็พี่ก๊อฟก็สามารถจะ
ส่งให้ได้
ส่งให้ได้นะครับใครที่ไม่อ่าออกค่าส่งก็ติดต่อกันได้นะครับก็คือ
แล้วก็ออกค่าส่ง
Facebook ของคุณชาติชายรังสีโย
ชาติชายก๊อฟลังสโยครับ
แล้วก็จ่าอ้วน
จ่าอ้วนลมโชยครับ
จ่าอ้วนลมโชยนะครับเป็นลูกศิษย์อ่า
อยู่ที่วัดตลอดครับ
อยู่ที่วัดนะครับเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดของหลวงพี่เป็นเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกนะครับเป็นลูกศิษย์ที่เป็นจิตอาสาช่วยหลวงพี่นะครับใครที่อยากจะมาร่วมบุญกับทางวัดจอมเกตนะครับหลวงพี่เลี้ยงนะครับก็สามารถจะติดต่อกับทั้งสองท่านนี้ได้นะครับผมก็ทางนี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันไว้โอกาสหน้าจะมาต้องมารบกวนพี่ก๊อฟอีกครั้งนะครับเพราะว่า
ได้ครับพี่จ้า
นี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับของวัตถุมงคลจริงๆคุยกันอีกยาว
ครับ มีหลายอย่าง
มีอีกหลายอย่างมากนะครับอันนี้คือเอาแค่เป็นน้ำจิ้มไปละกันคอยติดตาม อี พี ครั้งหน้าแล้วกันนะครับเราคงจะได้มา วัดจอมเกตกันอีกครั้งนะครับในวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจ้าสุมาอี้รายการนักบุญพเนจรไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับในโอกาสต่อไปว่าเราจะไปพบกับเกจิท่านใดต่อไปนะครับ
โยมพ่อโยมแม่บอกจะให้สึก มีข้อแม้สองข้อเขาเลือกเอา เขาบอกว่า ถ้า จะอยู่ ต้องเข้ากรุงเทพ ถามว่าหลวงปู่ ที่บ้านไม่ได้นับถือหลวงปู่กันเหรอบอกนับถือสิพ่อเราเป็นลูกศิษย์ อ่ะแล้วทำไมไม่เอาหลวงพ่อกันมาเป็นอุปัชฌาย์ตอนบวชท่านก็บอกว่าหลวงพ่อกันงอม ไปเรียนบาลีที่แรกให้ไปเรียนบาลีเรียนบาลีได้เดือนหนึ่ง แล้วก็อะไรไหมมีปัญหาหลวงพ่อบอกงั้นไม่ต้องเรียนทำไม ทำงาน
สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจนักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ